ครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม พบกับ ผมครับคนเดิมเต้นะครับเลาะทุ่งลันลานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าอาหารอ้นนะครับมีกี่อย่างเนาะอาหารอ้นว่าอ้นเนี่ยของเราเนี่ยกินอะไรบ้างนะครับ กินง่ายครับอาหารอ้นนะครับก็มีไม่กี่อย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าอ้น กินอะไรบ้างแล้ววิธีเลี้ยงยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์หลักนะครับ ตัวนี้ก็กำลังท้องนะครับ น่าจะออกลูกประมาณกลางเดือน หน้านะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ3 โลกว่านะครับ จะมีไผ่ข้าวโพดนะครับ อ้อย ดูนางหลับครับ อันนี้แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับสวยนะครับ กินได้ปกตินะครับตัวนี้ก็ท้องอยู่นะครับ ท้องแต่พออ้นท้องนะครับอ้นท้องมันจะ มีอาการเปลี่ยนก็คืออาจจะมีการดุนะครับ อาการดุแล้วแต่บางตัวนะครับ บางตัวก็ดุบางตัวก็ไม่ดุนะครับ นี่คือแยกรอคลอดนะครับ ครับ เรามาดูอาหารนะครับอาหารอ้นเล็กนะครับก็จะมี ข้าวโพดนะครับข้าวโพด ครับนี่ข้าวโพดดิบนะครับ นี่จะเป็นข้าวโพด แห้งนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่นะครับตัดเป็นข้อแบบนี้ครับเขาก็จะมาแทะครับ เหลาฟันนะครับ มันจะมีอ้อยนะครับอ้อย อันนี้เป็นต้นหญ้านะครับหญ้าเนเปียนะพอดีปลูกไว้ให้กระต่ายนะครับ เราก็ตัดเอามาให้อ้นแคะเล่นกินเล่นนะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีน้ำอยู่ในตัวนะครับอ้นจะกินน้ำจากพวกนี้นะครับ อันนี้อายุ45วันครับตัวนี้ชื่อพารวยครับ อาหารก็จะมีอาหารเสริมก็จะมีนี่ครับ อาหารสุนัขนะครับแล้วก็อาหารหมูนมนะครับ บางตัวก็กินบางตัวก็ไม่กินครับแต่เราก็ใส่ไปงั้นเลยครับ เพื่อให้อ้นมันได้หัดกินหัดแคะนะครับให้มันสมบูรณ์ ตัวนี้ขี้อ้อนครับพารวยมา เร็วพารวยเร็วมา เร็วมาเร็ว มาเร็ว ครับ นี่ครับพารวยครับ ตัวเล็กครับ น่ารักครับ ไม่ดุนะครับถ้าเราเลี้ยงแต่เล็กๆนะครับ อ้นจะไม่ดุ นะครับ สีสวยนะครับตอนนี้ ชอบเล่นนะครับขี้อ้อนนะครับดูครับไม่ยอมปล่อยครับไม่ยอมปล่อย ครับเดี๋ยวก็ร้องตามครับ ได้ยินเสียงไม่ได้ครับเห็นคนไม่ได้ครับตัวนี้ ขี้อ้อนครับดูครับ มาแล้วพารวยเร็ว พารวยเร็ว ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่50 วันจะเป็นรุ่นพี่นะครับ อาหารก็เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นคู่ผู้เมียนะครับ ผู้เมียนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยได้จับเล่นเท่าไหร่นะครับพอดีอันนี้ เราส่งลูกค้านะครับ เล่นได้เหมือนกันครับ จับได้เหมือนกันหมดครับ ครับ อันนี้เขากำลัง กินไผ่นะครับ กินไผ่อยู่ นะครับเขาจะเหลาฟันเขานะครับ ไผ่แล้วก็ตัดเป็นข้อแบบนี้ให้นะครับ ก็แล้วแต่ครับ ท่อละ ตัวหนึ่งก็1ข้อนะครับก็วันหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับ วันหนึ่งก็เปลี่ยน อันนี้เขาจะเหลาฟันอันนี้เขาพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้กำลังผสมนะครับ ผสม ได้ยินเสียง คนพวกนี้ก็จะชอบความเงียบนะครับ ถ้ามีเสียงก็ อาจจะมีตกใจนะครับ หรืออาจตื่นนะครับ ก็อยู่ที่บางตัวนะครับ บางตัวถ้าเราเลี้ยงมาแต่เล็กเราเล่นบ่อยๆ ก็จะชอบนะครับ ชอบเสียงคนชอบให้อุ้มจะร้องหานะครับ แต่บางตัวถ้าเราไม่ค่อยได้เล่นมาก ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ จะระแวงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเชิง มีอาการดุๆนะครับ อันนี้แล้วแต่บางตัวนะครับ ก็วิธีเลี้ยงนะครับ ก็ง่ายๆครับ อย่างที่บอกครับอาหารก็มีหลักๆ ก็มีไม่กี่อย่างครับ อ้อยข้าวโพดดิบข้าวโพดสุกนะครับ แล้วก็ไผ่นะครับ สี่อย่างนี้อันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ อาหารก็จะมีอาหารหมูนม อาหารสุนัขนะครับ อาหารกระต่าย นะครับ อันนี้ได้อาหารหนูนะหนูพุกหนูที่เขาเลี้ยงนะครับได้ครับ ก็ใส่ท่อนะครับ อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้จะใส่ท่อ80นะครับ2ท่อนะครับ2ท่อ ถ้าท่อเดียวเขาปีนออกได้นะครับก็อาจจะมีหลุดหายนะครับ อันนี้ก็ครับเห็นไหมครับ เขาเห็นปั๊บเขาแคะเลยครับ แคะเป็นรูเลยนะครับ นะครับนั้นถ้าจะวางต้องวางให้มัน สนิทนะครับ สนิทเขาจะแคะไม่ได้นะครับนี่ครับ อันนี้หลับนะครับ อันนี้ก็ผสมอยู่นะครับ อันนี้ก็พ่อแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็หลับอยู่นะครับ ก็จะมี ตัวนี้คือพ่อพันธุ์หลักนะครับ ตัวพ่อพันธุ์ใหญ่ที่สุดนะครับ3 กิโลกว่านะครับ ตัวนี้แยกไว้นะครับ เพราะว่าผสมไปแล้วนะครับ เราแยกเสร็จปั๊บเรามาพักไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยผสมต่อนะครับ อันนี้ก็เพิ่งผสมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สำหรับอาหารนะครับ อาหารอ้นก็ มีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวติดตามนะครับ EP หน้านะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ